โอ้โห โอ้ นี่ครับ อื้อหือ ว่าสิย่างมาเล่นครับ พอดี นี่ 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 พู้นน่ะ ปะโถ โอ้โห ของช่างวิก็มาครับผม นี่ของช่างวิก็มานี่ครับ กำลังสิกินข้าวครับ แจ่วปลาแดก นี่ ครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ 5 คัน 8 ฟุตครับ เบ็ดเบอร์ 0.8 ครับผม อากาศกะครึ้มๆ ครับ มื้อนี้บ่มีแดด <laughs> เดี๋ยวไปลองเบิ่งกันครับ รอลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีแต้มมีโตบ่ ลุ้นกันยาวๆ นะครับเนาะ ช่างวิเพิ่นก็ลงแล้วเรียบร้อยละ ก็ยังบ่มีแต้มมีโตขึ้นมาอยู่ แต่ช่างโจ้นเพิ่นอยู่ไกลครับ แนมบ่เห็น ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวครับ ของช่างวิครับ กำลังนั่งกินขนมกันครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาหยัง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เกือบพอแล้ว
เปลี่ยน นั่น
เอ้า หลุดไปซ้ำ เห็นเห็นเลยครับนี่ หลุดเห็นเห็นใกล้ๆ นี่ โอ้
เปลี่ยนน่ะ
ประมาณสักฝ่ามือเนี่ยมั้งเนาะ เสียดายครับผม ห่วย แล้วครับ ของช่างวิเอาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ลอกออกแก๊กๆ เลย เฮ้ย ตักบ่ล่ะ ได้ตักบ่ล่ะ เดี๋ยวปลายังครับ มาลุ้นกันครับผม ของช่างวิครับ ปลายัง ปลายัง
ไปแย่งแล้วบ่
แม่นบ่ อันนี้เราเกี่ยวไส้เดือนไปครับ ตัวสุดท้าย เกี่ยวไส้เดือนไปตัวหนึ่ง เอ้อ มาแล้ว อื้อหือ โอ้โห สวยงามครับผม เอ้า มันบ่ได้กินขี้ไส้เดือนตัวนี้
กินเม็ดโฟม
เออ กินเม็ดโฟม ปลานิลมาแล้วครับ ไซส์สวยๆ ครับผม ของช่างจ้อยก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ แต่บ่ได้ถ่ายครับผม
ถือไปแล้ว
อยู่บ่หลายวิ อยู่บ่หลายวิ โอ้ย หลุดแล้วมั้ง ไป มันกินจึกเดียวเว้ย เสียดายวะ กินเหยื่อเก่านี่หว่าปลานี่เฮ้ย เหยื่อจนจะเบิดแล้วจึงกิน พลาดครับผม ช่างโจ้นนะครับ โอ้โห ครับผม ย่างมาจีย่างมาเลยครับ ช่างโจ้นครับ อยู่คนละหม่องครับผม บ้า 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 มาถึงก็เอาเลยเว้ย โอ้ ใหญ่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไซส์สวย ไซส์สวย ฮะ ตะเพียนบ่ โอ้โห สวัสดี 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 โอ้โห ตะเพียนไซส์สวยๆ ครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับ อื้อหือ ว่าจะย่างมาเล่นครับ พอดีได้ช็อตหนึ่งครับผม อื้อหือ ได้ช็อตพอดีเลย สวยงามครับผม ตอนนี้ก็ 9 โมงครับผม นะครับ สภาพหมายของเขาช่างจ่อยจำได้แหละครับนี่ แต่ก่อนมันเป็นโคกผีป่าช้าเก่าครับ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วครับเนาะ ตั้งแต่สมัยช่างจ่อยน้อยๆ นี่ช่างจ่อยเคยมาหาหน่อไม้อยู่ครับนี่แถวนี้ ตอนนี้เขาขุดเป็นสระเฉลิมพระเกียรติครับ เอาไว้ทำการเกษตรนะครับเนาะ หมายก็สวยอยู่ครับ ช่างวิเพิ่นก็ได้ตลอดครับ ช่างโจ้นก็ได้ตลอด แต่ช่างจ่อยเพิ่งมาครั้งแรกครับนี่ ช่างโจ้นเพิ่นลงหน้าปากท่อนี่ครับนี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆ ครับผมมื้อนี้ ช่างจ่อยควรจะได้ตัวเดียว ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกา เงียบกริบครับ จะหาได้ปลาตัวเดียวครับ ช่างจ่อยช่างวิก็ได้สองตัวปลานิล ช่างจ่อยได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง 10 โมงครับนี่ นิ่งกิ๊กครับ แดดก็จู้บ่ออกครับนี่
เป็นน้ำสภาพอากาศ
โอ้ ปกติช่างวิมานี่ดึงเอาดึงเอานะครับ เดี๋ยวช่างจ่อยสิเอารูปลงให้เบิ่งนี่ ถ้าช่างวิมาผู้เดียวนี่ครับ ช่างวิส่งรูปให้ช่างจ่อยเบิ่งนี่ครับนี่ หลายอยู่ครับนี่ โอ้โห เวลาช่างจ่อยมานำนี่ โอ้ย นิ่งกิ๊ก หมายสวยครับผม ช่างวิก็เคยได้ไปครับ ไซโลไซหยังก็ได้ ปลานิลครับ เพิ่นเลยโทรชวนช่างจ่อยมาแล้วครับเนาะ พอช่างจ่อยมาครับ เงียบกริบครับผม โดนๆ ได้มาครับ ติดงานครับผม ช่วงนี้ติดงานบางเลนนครปฐมครับ โดนๆ ได้กลับมาบ้านครับผม ได้กลับมาบ้านก็ได้ออกหมายครับ บ่สมกับห่าวเลยครับนี่ เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ ช่างวิเอาอีกแล้วครับผม โอ้ สิได้ถ่ายในช่างวินี่นะบ้างมื้อนี้ โอ้ คัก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  เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปลายังมาเบิ่งกันครับผม อื้อหือ คนน่ะ
ปกแค่เบิ่งลักษณะ
ปลาปกว่ากินไส้เดือนบ่ เบิ่งดู
นั่น ปลาปกกี่ดีใส่เดือน
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งปลาเขาเอิ้นปลาหยังนะ โอ้ ปลาปกหางแดงครับผม โอ้โห มันๆ ครับ ช่างวิ สิได้ถ่ายได้ช่างวิแล้วมั้งมื้อนี้
ดึงแฮง
โอ้ ดึงแฮงบ่ โอ้โห ผมบ่ได้เปิดกล้อง กำลังสิกินข้าวครับ อื้อหือ เบิ่งไส้นี่ครับ นี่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  พูดนะ ปะโถ โอ้โห มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับผม กำลังสิกินข้าวแล้วครับเนาะ บ่ได้เปิดกล้อง โอ้โห กำเต็มกำครับ อื้อหื มันต้องอย่างนี้สิ สุดยอดครับ มันหมานครับผม แต้มที่ 2 ของช่างจ่อยครับ มันหมานครับผม ของช่างวิก็มาครับผม นี่ของช่างวิก็มานี่ครับ กำลังสิกินข้าวครับ แจ่วปลาแดก นี่ นี่ของช่างจ่อยครับนี่ นี่ที่ได้ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ยังไม่ได้ปั้นเลยครับนี่ ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อลงเลยครับนี่ เบ็ดยังนอนแคลอยู่นี่ ของช่างวิมาแล้ว ปลายังมาลุ้นกันครับผม โอ้โห ใส่สวยไหม โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้มีแต่นิลครับผม นิล โอ้โห ปลานิลครับผม ไซส์ใหญ่อยู่ครับ 4 นิ้วครับ 4 นิ้ว โอ้โห โอเคครับผม มันๆ ครับ เพิ่งมาครับ เพิ่งมา เพิ่งจะเริ่มมาตอนเที่ยงครับผม มันๆ ครับ ครับผม หลังจากตัวนั้นได้มา ตัวหนึ่งก็เงียบกริบครับนี่ เที่ยงครึ่งเลย ช่างโจ้นเก็บไปครับ ย่านฝนนะครับเนาะ มืดไปแล้วครับพุ่น พุ่น น่าจะเป็นก็อากาศครับมื้อนี้ ช่างโจ้นก็ได้สองสามตัวคือกัน แต่เก่าที่เขาเจ้ามา เพิ่นมานั่น โอ้ ได้หลายครับ โอ้ เดี๋ยวช่างโจ้นเก็บของแล้ว เดี๋ยวช่างจ้อยก็จะไปเก็บของคือกันแหละครับนี่ ย่านฝนครับ มืดตึ๊บ ยิ่งอยู่ไกลกว่าหมู่ เขาพูนครับพุ่น ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับ ประเทศเพื่อนบ้านนี่ บ่แม่นประเทศไทยเด้ครับนั่น พูนเขาพุ่นครับ บ้านช่างจ้อยติดชายแดนครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครับ ปลาก็บ่ค่อยเข้านะครับเนาะ นั่น สาดถิ่มเบิด เออ ถิ่มไปให้เบิด ถิ่มมันไปให้เบิด <laughs> เขียดแหงปลาบ่เข้า ถิ่มว่าถังเงี้ย <laughs> ถังไส้เดือน <laughs> ตลกตลกนะครับ เดี๋ยวก็เก็บคือเก่านะครับเนาะ เฮาบ่ทิ้งของเรี่ยราดอยู่แล้ว เออ ขยงขยะก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไปหมายใดก็ได้ เดี๋ยวเขาสิให้ เอามา เฮามาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับผม ผลงานของเฮามื้อนี้ ช่างวิได้ปลานิลสามตัว แต่เพิ่นให้ช่างจ้อยไปทอดแล้วครับเนาะ แล้วก็ปลาปกตัวหนึ่งของช่างวิครับนี่ นี่ของช่างจ้อยก็ได้ตะเพียนสองตัวครับ มื้อนี้ปลาบ่เข้าครับ ปลาบ่ค่อยเข้านะครับเนาะ แต่ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ ผู้ใดได้หลายได้น้อยก็เอารวมกันครับ พอดีได้ไปทอดนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับเนาะ ทั้งเก่าและใหม่ทุกๆ ท่านเลยครับ ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆ หาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งก้างกิ๊งก้างนี่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างจ้อยก็ลาไปส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปไส ติดตามไว้เด้อครับเด้อ